ครับสวัสดีนะครับพบกับนะครับช่างทูนวินเทจนะครับกับเพจนะครับซ่อมซื้อรื้อขายนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอยู่กับงานรื้อนะครับรื้อแล้วนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูนะครับจิ๊กซอว์นะครับจุดอ่อนนะครับ ที่เขาชอบเสียบ่อยนะครับและเราจะมีแนวทางแก้ไขแบบไหน แล้วไอตัวที่ชอบเสียบ่อยคือตรงไหนจุดไหนนะครับวันนี้เดี๋ยวเรา ต้องบอกว่า รีวิวหรือนะครับ แล้วจะประกอบได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็ผมรื้อไว้แล้วนะครับกับ เลื่อยจิ๊กซอว์นะครับกับ body ประมาณนี้นะครับ เป็น body ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ นะครับก็ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับก็อาจจะมีหลายราคานะครับตัวละ 1,000 กว่าบาทจนไปถึงบางตัวบางรุ่นบางยี่ห้อก็อาจจะถึง 3-4 พันนะครับก็ ลักษณะคล้ายๆกัน body แบบนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับตัวภายใน เอานะครับเดี๋ยวเราไปนะครับไปดูในส่วนที่เขาชอบเสียบ่อยนะครับหรือว่าเป็นจุดอ่อนของเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับอันดับแรกก็คือนะครับ ตัวนี้นะครับเฟืองรูดนะครับเฟืองชอบรูด เพราะว่าบางทีเราเอาไปใช้งานเกินกำลังนะครับกดแรงๆก็เฟืองรูดนะครับสำหรับ ตัวนี้ก็น่าจะมีเฟืองมีอะไหล่นะครับวิธีถอดก็ ขันหกเหลี่ยม2ตัวนี้นะครับข้างหลังนี่เขาจะมี สำหรับเหมือนว่าให้เราแหย่ล็อกแหย่ล็อกไว้นะครับแล้วก็เราก็ขันออกตัวนี้เฟืองไม่เสีย นะครับเป็นต้องบอกว่าเป็นของใหม่นะครับเพราะว่าเรายังไม่มีตัวเสียก็เลยเอาของใหม่มาแกะดูนะครับมาแบ่งกันดูมารีวิวแบ่งกันดูว่าง่ายนะครับกับอาการที่เขาชอบเสียบ่อย อ้าวแล้วก็มาอีกหนึ่งจุดนะครับหนึ่งจุด ก็ตรงนี้เลยนะครับฝาหน้านะครับ หรือว่าตรงส่วนของแกนชักนี่นะครับแกนชักเนี่ยนะครับ ซึ่งเราสังเกตนะครับมันจะมีบูทล่างแล้วก็บูทบน นะครับอย่างละตัวเนี่ยที่เขาทาจระบีมาบางๆเนี่ยนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับบางที บูทสึกหรือว่าแกนชักเนี่ยสึก เวลาเราเอาไปใช้งาน ตอนเราซื้อมาใหม่ไม่เป็นใช่ไหมพอเราใช้งานไปได้สักพักเราเอาไปใช้งานหนักๆเขาจะเริ่มวิ่งออกนอกเส้นแล้วเวลาเราเอาไปตัดใช้งานนะครับมันจะแถ แล้วก็พอแถปุ๊บเหตุการณ์ที่จะตามมาก็คือนะครับ ล้อตัวนี้นะครับ ใบเขาก็จะโดดข้ามล้อข้ามร่องไปนะครับไม่ตรงร่องบังคับตรงนี้ ก็จะทำให้ล้อพังล้อเสียหายนะครับ เจอบ่อยนะครับกับ เดือยจิ๊กซอว์นะครับ ก็เป็นการรีวิวสั้นๆนะครับกับอาการเสีย เพื่อ เราจะได้แก้ปัญหาที่ตรงจุดนะครับ สำหรับบูชนะครับหรือว่าแกนชักเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีอะไหล่ขายนะครับในส่วนบูชถ้าบางทีเราได้มาใหม่อาจจะเป็นทองเหลืองนะครับหรือว่าเป็นบูชเหล็กบางทีเราใส่เข้าไปอาจจะคับหรืออะไรเราเอาก็เอานะครับกระดาษทรายหรือว่าตะไบอะไรนะครับแทงนิดนึงนะครับ เอาละก็เป็นการรีวิวนะครับแบ่งกันชมนะครับหรือของใหม่นะครับโดนเมียด่าแน่นอนนะครับเนาะซื้อเอาของใหม่มารื้อ แล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างทูนวินเทจ ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ YouTube Fanpage แล้วก็ TikTok ด้วย แล้วเดี๋ยวเรามีอะไรมาแชร์ประสบการณ์ แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับทางด้านเครื่องมือช่างอีก ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ